โอ้ ดังนั้นด้านบนมันจะแข็งๆแบบเนี้ยเนี่ยโอ้
นี่ช้อนค่ะ
พอตักไปมันจะแตก
นี่ค่ะช้อน คอแตก
โอ้
อืม
ข้าวแช่ชาววัง Good morning นะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านใกล้วังที่หัวหินนะครับร้านนี้เป็นร้านอารมณ์เป็นร้านนั่งชิลบรรยากาศสบายๆไม่ไกลจากที่พักเรามากเดินนาทีเดียวก็ถึงแล้วนะครับบรรยากาศอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับสวยมากๆเลยนี่เป็นเช้าวันจันทร์ บรรยากาศร้านของที่นี่จะเป็นเดินผ่านบ้านสวนเข้ามานิดนึงนะครับมีมุมถ่ายรูปตลอดแล้วก็เดินลงมาก็จะติดทะเลได้เลยมันจะติดชายทะเลแบบนี้มาก อันนี้เป็นเมนูของที่นี่นะครับก็จะมีอาหารหนักบ้างเล็กน้อยแล้วนอกนั้นเนี่ย
อาหารทะเลก็มี
ก็จะเป็นเมนูแบบเค้กฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มร้อนเย็น
เนี่ยเดี๋ยวเขารีวิว
นะครับ
มีข้าวแช่ด้วยนี่อาหารไทยไทย
ให้นะคน
อ๋อ
แท้
วันนี้มาวันธรรมดาเลย
ที่แท้ทรู
มีด้วย
นะคะปลาแห้งแตงอุลิศนะคะเป็นแตงโมอะค่ะปลาแห้งน้ำยาปู
พี่สั่งชามะนาวให้แล้วนะ
ข้าวผัด ปลาอินทรีเค็มกุ้งสดอ้อ
ที่เห็นยังไม่โหลดเนี่ยพูดช้าๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับฤทธิ์แอลกอฮอล์ยังอยู่
เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยน
<laughs> คือยังมึนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีนี้เมนูเขาแนะนำข้าวแช่นี่ข้าวแช่น่ากินมาก
อ่า อาหารจานหนักก็มีก็ราคาเฮ้ยไม่แพงนะเก้าสิบร้อยหนึ่งสองร้อยแล้วแต่เมนู
ใช่ เก้าสิบห้า นะก็เป็นของกินเล่นของกินเล่นนะคะไทยๆขนมปังหน้าหมูอ้อแป้งสิบไส้ปลาน่าจะหากินยาก
อืม
ของโบราณโบราณจริงๆมันเหมือนข้าวเกรี๊ยวปากหม้อนะแต่ว่าเป็นไส้ปลา
ที่เห็นเนี่ยไม่ได้เช้าเลยนะครับเนี่ยสิบโมงสี่สิบแล้วนะครับจะสิบเอ็ดโมงแล้ว
โอ้มีโรตีแกงเขียวหวานด้วยแล้วก็พื้นพื้นข้าวไข่เจียวนะคะมีข้าวไข่ดาวทรงเครื่องบัวลอยฟักทองเสวยดูแปลกตาเป็นบัวลอยฟักทองขนมจีนซาวน้ำขนมหัวล้านก็เป็นอะไรที่หายาก
อืม เยอะ ของ
เดี๋ยวใครพี่ตก
หลากหลายมากเขามาเสิร์ฟเครื่องดื่มแล้วนะครับอันเนี้ยพอเป็นเครื่องดื่มร้อนที่ไม่หวานเนี่ยเขาจะให้มาพร้อมกับน้ำตาลหลายอย่างมาก มีทั้งน้ำตาลกรวดน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวก็มีให้เลือกส่วนอันนี้สั่งมาเป็นมอคค่าเขาบอกว่ามอคค่าเนี่ยเขาจะไม่หวานเลยให้เป็นไซรัปมาให้เราใส่เพิ่มเอาเดี๋ยวใส่เลยละกัน ไซรัปเขาค่อนข้างใสนะ
เปลี่ยนใจนะคะ
ฮะ พอราดไซรัปไปก็จะหวานอ่อนๆ เฮ้ยเขาทำดีกาแฟเขาไม่หวานเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ขมมาก มีความหอมๆใส่ไซรัปไปจะหวานอ่อนๆกำลังดีเลย นี่เค้ก อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับเด้งๆนุ่มๆเห็นไหมเห็นว่ามันมันจะมีสั่นๆหน่อยๆสูงมากอะดูส้อมดิดูนิ้วแบบ โอ้ อ๋อ
พี่ว่าน่าจะเป็นช้อนมากกว่านะ
เละ ตัวเค้กช็อกเนี่ยรสชาติเข้มข้นแล้วเนื้อมันจะเปียกๆนิดนึงเนื้อจะเบาๆเป็นโพรงแล้วเดี๋ยวดูเค้กมะพร้าว
คือมะพร้าวอร่อย
มันจะหวานอ่อนๆนุ่มๆเนื้อครีมด้านบนเนี่ยเนียนเกือบเกือบเป็นวิปครีมเลยส่วนนี้คือ crème brûlée นะครับ ลักษณะถ้วยที่เย็นเหมือนกับเขาทำไว้แล้ว crème brûlée มันจะเป็นข้างล่างมันจะคล้ายๆกับเป็นอะไรสักอย่างแล้วด้านบนมันโรยน้ำตาลแล้วมันก็ burn มาดังนั้นด้านบนมันจะแข็งๆแบบเนี้ยเนี่ยโอ้
นี่ช้อนค่ะ
พอตักไปมันจะแตก
นี่ค่ะขอ
แบบนี้นะฮะ อืมหวานหอม
หมดแล้วค่ะเดี๋ยวขอ
หอมน้ำตาลไหม้ด้านบนจะอุ่นๆแล้วด้านล่างจะเย็นๆหน่อยๆ crème brûlée ดีมากผมว่าร้านไหนเป็นเบเกอรี่ที่แบบดีไม่ดีนะดู
ขอช้อนเพิ่มหน่อย
crème brûlée ได้เลยอันนี้คือช็อกลาวานะครับ
ขอแตก
โอ้ ช็อกโกแลตลาวาเนี่ยการทำไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะเวลามันจะต้องแบบพอดีมากๆแล้วเราใช้ส้อมกินเนี่ยนะ
ยังเลย
อืมอุ่นๆ
ต้องบอกมารับบัตรประชาชน
เฮ้ยมันมันไม่ได้หวานแสบคอเหมือนแบบตามร้านสะดวกซื้อนะ มันมีกลิ่นหอมๆด้วยอ่ะแต่ช็อกลาวาหวาน
ขอชิมอันนั้นหน่อย
หวานเลยอ่ะอันนี้คือโยเกิร์ตของพี่เอกนะครับ เฮ้ยแต่มันไม่เปรี้ยวมากนะ แต่มันสบายๆเหมือนดึงให้เรากลับมา fresh เนื้อก็ไม่ไม่ได้ข้นมาก นี่คือเบอร์รี่สมูทตี้
มีที่จอดรถเยอะด้วย
พี่เคยจะไป
แต่ว่าเนี่ยอีกว่าไม่ติดหรอกวันจันทร์
เปรี้ยวๆอ่ะอารมณ์แบบสตรอเบอรี่ปั่นแล้วก็ใส่โยเกิร์ตเปรี้ยวๆเข้าไปเป็นไงบ้างครับพี่หวานร้านนี้
ร้านนี้อร่อย
ชอบเมนูไหนมีนะแต่ไม่
ชอบเค้กมะพร้าวกับช็อกโกแลตลาวา
พี่เอกชอบเมนูไหนที่สุดครับ
ชอบชอบเขาเรียกอะไรช็อกโกแลตลาวาปะเอออันนั้นอ่ะดีเนื้อดีแล้วก็ลาวาตุ้ม
อืม ชอบช็อกโกแลตลาวาสองคนแล้วนะชอบเมนูไหนที่สุด
ชอบ crème brûlée ค่ะ
ทำไมฮะ
มันไม่หวานมาก
อร่อยอร่อย
ปั้นคลิปหรือปั้นสิบสองคำนี้มาจากสามที่มาค่ะ ปั้นคลิป ขนมจะต้องคลิปแป้งออกเพราะต้องพับจีบให้เป็นเกลียว ปั้นสิบเพี้ยนมาจากคำว่าปั้นคลิป จนกลายเป็นคำว่า ปั้นสิบ ปั้นสิบ ขนมต้องคลิปแป้งออกเพื่อพับจีบให้เป็นเกลียวทั้งหมดหนึ่งศูนย์เกลียวเพื่อความสวยงามตามฉบับชาววัง
พี่ไม่ได้กิน
เห็นพี่บีบอกว่ามันเป็นไส้ปลาใช่ไหม
กินพี่บอกว่าพอแล้วเพราะว่าพี่อยากสั่ง
แต่ว่าดูดี อืมข้างในมันจะร่วนๆหวานๆเค็มๆกระเทียมเจียวกรอบแต่ว่ามันไม่มันจนเลี่ยนในปากเยอะเท่าไหร่พี่เล็กชอบเมนูไหนสุด
ชอบเค้กช็อกโกแลตที่เหมือนสังขยา
เคมบูเล่
โอเคค่ะฉันชอบตรงที่ว่าข้างหน้ามันเป็นเหมือนกระจกอะหวานดีค่ะ
มันต้องคนก่อนไหม
นี่คือมะนาวโซดาคนนะ
ไม่แต่จากนู้นน่ะเราก็วิ่งกลับ
อะไร
ที่
อยาก
ใหญ่
เจอ
อ๋อเอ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 ออันนั้นอยู่กัน
อันเนี้ยตามชื่อเลยมะนาวกับโซดาจริงๆเขาให้ไซรัปแยกมาใส่เองอยากหวานเท่าไหร่เลือกเองนะครับนี่คือชีสเค้กมะนาวนะครับ
อันใดอันหนึ่งอันนั้นก็ดีนะ บัตรห้วยมงคลก็ร้อน
เป็นชีสเค้กที่ชั้นหนามาก
สวย หน้าตามันดีมันสวยพี่ก็งงพี่ก็
มันก็คือชีสเค้กเนื้อเนียนแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นซอสครีมมะนาวราดมาจะมีรสเปรี้ยวตัดกับความหวานมันของชีสเค้กคู่กับชาลิ้นจี่นะครับหืมกลิ่นหอมออกมาจริงๆอ่ะ
ข้าวแช่
ข้าวแช่ชาววังสำหรับข้าวแช่ชาววังนะครับใครอันนี้เรียกว่าลูกกะปิครับก็เป็นหมูเป็นอะไรเนี่ยมึงแต่ว่ามันจะรสจัดเพราะว่าข้าวแช่เนี่ยข้าวมันจะจืดแล้วก็เรากินกับน้ำลอยดอกมะลิก็จะเย็นๆไชโป๊หวานก็ไชโป๊มาผัดกับ
นี่คือ มันคืออะไรครับ
ใช่
น้ำตาลอันนี้น่าจะเป็นปลาหวานก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่ใช้ปลาอะไรมาถึงเพชรบุรีเนี่ยถ้าไม่กินข้าวแช่เขาบอกว่ามาไม่ถึงข้าวแช่นี่ถือว่าถือว่าดังเลยเนาะ
เนี่ย
อันนี้ก็น่าจะเป็นพริกหยวกทอด เวลาเราดูข้าวอย่างเงี้ยข้าวแช่เขาต้องเอาข้าวแล้วก็เอามาฝนถ้าเป็นสมัยโบราณเนาะเขาต้องเอามาฝนให้แบบว่าเม็ดเนียนคือเม็ดเป็นขุยๆอ่ะ เออแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นน้ำลอยดอกมะลิเวลากินตัวนี้มันก็จะหอมเหมาะกับการกินหน้าร้อนอันนี้เป็นแบบของว่างไทยสมัยนะ
อืม
กินให้กินเครื่องเครื่องเคียงก่อนแล้วค่อยทานข้าวไม่เอาไม่เอาเครื่องใส่ข้าวนะ
ถูกต้อง
กินแล้วบอกทีฮะ
หมูอ่ะเหมือนคล้ายๆหมูหยองแล้วก็ต้องกินกับข้าว
ยัง
อืม อืมมันกลมกล่อมมาก
จะขอลองชิมอันนี้ละกัน
ใช่
อืมข้าวมันแข็งนะแต่น้ำมันหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ข้าวมัน หอมเทียนอบแล้วก็ดอกไม้
อืมเออมันหอมเหมือนเวลาเราไปทำบุญที่วัดเลยอ่ะ
ใช่อบควันเทียนหากินอร่อยอร่อยยากนะ
ไม่กินแบบไม่รู้จริงๆครับคือกินกลับเข้าไปก่อนแต่ว่าไฮไลท์ของมันคือข้าวจริง
มีฝอยกะทิ
เอาแต่อันเนี้ยค่ะ
ไอเนี้ยคล้ายๆคล้ายๆปลาแห้งบนพวกข้าวเหนียวปลาแห้งส่วนลูกๆเนี่ยมันเหมือนอะไรสักอย่างทอดแล้วก็แบบไม่อมน้ำมันมากนะ
เนี่ยแล้วไทยแท้ต้องใช้ช้อนทองเหลืองกิน
หอมแดงยัดไส้หมูสับ
เฮ้ยแต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ข้าวจริงๆนี่เพิ่งเคยกินครั้งแรกต้องเป็นดอกมะลิปลูกเองเท่านั้นด้วย
ใช่
อันนี้คือไชโป๊
ใช้โป๊หวาน
อารมณ์เหมือนกินไชโป๊ผัดไข่แต่หวานคือหวานกว่าหวานหวานมากเลยหวานเป็นของหวาน
ถูก
ที่ทานได้ที่คือ เอส แอนด์ พี
ข้าวแช่อ๋อเอ็มพีมีข้าวแช่ด้วย
แต่ว่า มีข้าวแช่แต่ว่ามีเฉพาะหน้าร้อน
เขาจะทำข้าวให้แข็งนิดนึงเพื่อไม่ให้เวลามันแช่แล้วมันเละ
จริงๆอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่าน้ำอ่ะไม่กลิ่นแรงเกินถ้าเป็นตามบางที่อ่ะน้ำมันจะกลิ่นแรงจนปวดหัวกับข้าวในทั้งหมดที่ทำยากสุดเขาบอกว่าลูกกะปิทำยาก
ส่วนนี้เป็นพริกหยวกยัดไส้หมูสับแล้วทอด
เพราะอย่างอื่น ลวกยัดไส้หมูสับ อันนี้ก็หากินยากนะใส่ชุบไข่ทอด
อืมยุบไข่ด้วยเผ็ดนิดเดียวอ่ะรสชาติสัมผัสของหมูสับแล้วมันมีกลิ่นหอมของพริกหยวกด้วยอ่ะคือมันเป็นกลิ่นที่ไม่แรงจนเหม็นเขียวอ่ะ วันที่สองนะครับวันที่ก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเรามากินมื้อเที่ยงกันที่ร้านอาหารชาวเลนะครับ search พิกัดใน Google Map มาได้เวลาเราขับรถมาถึงป้ายร้านซอยจะแคบมากตรงร้านจะจอดรถได้แค่ สองถึงสาม คันดังนั้นเนี่ยพอเจอป้ายร้านเนี่ยเห็นใกล้ๆเนี่ยพอมาถึงร้านปุ๊บเลี้ยวขวาจะเจอที่จอดรถของร้านอีกที่หนึ่งนะครับก็รองรับที่จอดรถได้อีกเยอะพอสมควรเลยนะครับจะเป็นร้านที่ติดทะเลเหมือนกัน ที่ไหนกันมาครับแกงนี้
เดอะไลน์ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีมาก
เฮ้ยบางคนก็กลับไปแล้วพี่
เรารู้แล้วว่าแว่นกันแดดมีไว้ใช้ทำอะไรนะ <laughs> แสงแบบนี้เราไม่สามารถลืมตาสู้แสงได้จริงๆเวลาที่เราจะถ่ายรูปแต่ว่าบรรยากาศร้านเนี้ยถ้าเป็นตอนเย็นๆเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะนั่งแล้วก็สวยมากๆนะครับดูท้องฟ้าตอนนี้จะเป็นสีฟ้ามากๆแต่ว่าด้วยแดดตอนเนี้ยเราจะต้องนั่งโซนที่เป็นด้านข้างในร้านจะโอเคกว่ามากๆเลยนะครับเนี่ยอยากให้ดูบรรยากาศร้านเนี้ยเมนูเขาจะเล่มหนามากๆแบบนี้นะครับราคาถูกยันแพงนะครับก็จะสตาร์ทที่อย่างปลาหมึกผัดผงกะหรี่อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบถ้าผัดผักไม่มีอะไรเลย ที่เป็นเนื้อเนื้อก็จะแบบแปดสิบร้อยหนึ่งนิดๆปอเปี๊ยะร้อยห้าสิบปลากระพงห้าร้อยหกร้อยปูทะเลผัดพริกไทยดำก็จะแปดร้อยหกร้อยข้าวสวยจานละยี่สิบโถละหกสิบข้าวหอยนางรมต้มยำเนื้อปลาใสปูม้าปูทะเลหกร้อยแปดร้อยหอยแครงลวกปลากระพงเป็นโลละพันกุ้งมังกรมีกุ้งมังกรด้วย lobster lobster สี่พันห้าร้อยหรือ สามพันห้าร้อย ต่อกิโลกุ้งลายเสือโลละ สองพัน น้ำจิ้ม sea food แซ่บเผ็ดแบบเข้าคอเลยแต่รสชาติจะออกหวานนำเปรี้ยวนี่คือกุ้งพันเบคอนนะครับนี่คือปลาหมึกผัดไข่เค็มปลาจาระเม็ดเจียนแบบไทยนะครับ
รอแล้วนะ
อืมกุ้งไม่ได้กรอบมากนะแต่เบคอนเนี่ยกำลังดีไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปตัวซอสเนี่ยมีความหวานปลาหมึกผัดไข่เค็ม ซอสไข่เค็มร้านนี้จะไม่ได้แบบเยอะมากเหมือนร้านเมื่อวานนะ
ปลาหมึกกรอบอร่อย
ปลาหมึกจะเด้งตัวซอสที่นี่รสชาติจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนร้านเมื่อวานรสชาติซอสที่นี่จะ soft ๆเบาๆนี่คือปลาจาระเม็ดเจียนแบบไทย ตัวปลาเนื้อแน่นด้านนอกกรอบซอสมีความเค็มหวานนี่คือปลาหมึกชุบแป้งทอด จิ้ม sea food แล้วกันเนาะ ตัวปลาหมึกกรุบกรอบแต่ว่าตัวแป้งไม่ได้กรอบมากเท่าไหร่ นี่คือปลากระพงนึ่งมะนาวไม่ได้ถ่ายตัวใหญ่มาให้ดูนะเพราะว่ามันหมดแล้วและเร็วมาก อืม ตัวน้ำราดมีความหวานเปรี้ยวกลมกล่อมเหมือนโต๊ะจีนเลยมีหอยนางรมด้วยนะไซส์เนี่ยจะคละกันไปอันนี้จะเป็นไซส์กลางๆที่เสิร์ฟมา
เขาให้ใส่เกลือด้วยเหรอ
หอมเจียวไม่กรอบอะตัวหอยมันลื่นๆดูแบบดูมันไม่ค่อยซึมรสชาติของสิ่งที่เราใส่เข้าไปเท่าไหร่แต่ก็เด้งนะสดไหม
สด
เออหอยสดนี่คือ
ทุกคนดูไซส์กุ้งเขาสิ
มีที่แกะปูให้ด้วยข้าวผัดสับปะรดนะครับเป็นสับปะรดเอาข้าวอบสับปะรดนะฮะชิมข้าวก่อนนะ มีลูกเกดมีสับปะรด
อืมเอามาไว้ตรงนี้
รสชาติหวานหวานหอมหอมปูทะเลกระดองสีนี้ใหญ่มากให้ดูจากไซส์นี้แล้วกัน ดูดิดูกล้ามดิ โอ้โห โอ้เนี่ย
ขอแบบ
คือจริงๆเนื้อ เนื้อมันแน่นแล้วหวานโอ้อันนี้สวยๆดูดิ เฮ้ยจริงๆเนื้อมันหวานกว่าพวกทาราบะอีกนะ
ไม่ขอ
พวกปูญี่ปุ่นนะเนื้อยังไม่หวานกับแน่นเท่านี้เลยนะมีข้าวผัดปูด้วยเนื้อปูก็แบบเห็นเป็นชิ้นๆเหมือนกันนะ รสชาติหอมๆประมาณข้าวผัดธรรมดานั่นคือแกงปูใบชะพลูนะฮะโอ้ยเนื้อปู เยอะมากจริงๆ
ใส่เป็นตัว
รสชาติมันคล้ายๆเลยอ่ะมันมีกะทิใช่ไหม
เหมือนแกงขี้เหล็ก
อืม
แต่ว่าใส่ปูเยอะมาก
หวานสัมผัสแบบกะทินี่กุ้ง
ไม่
นี่
สะดวกคุย
จิ้มเนื้อ กรอบด้านนอกมีนิ่มๆนิดนึงแต่ว่าโดยรวมกรอบนี่คือห่อหมกมัสยาพวกทะเล มีกุ้ง อะไรแบบนี้ ห่อหมกรสชาติหวานๆเนื้อเบาๆก่อนกลับนะครับเราแวะกันที่ร้านขนมปังฝรั่งเศสนะครับเป็นของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของหัวหินนะครับแต่เราแวะที่หัวหินไม่ทันเราก็เลยมาแวะที่สาขาชะอำนั่นเองนะครับตอนแรกมานึกว่าร้านปิดนะครับนึกว่าอันนี้แต่ว่าตึกนี้นะครับ อันนี้เป็น butterfly ที่เขาไว้ให้ชิมนะ กรอบหอมรสชาติเหมือนจะหวานนะแต่เค็มมันอ่อนแต่หอมหอมมากๆร้านนี้นะครับราคาจะไม่แพงมากเดี๋ยวเราจะชิมเป็นครัวซองเนยสดนะ นี่ อันค่อนข้างใหญ่นะครับยี่สิบห้าบาทถ้าเป็นพวกไส้ผักโขมก็จะสามสิบ กลิ่นหอมมากๆมันจะหอมเนยอ่ะเนื้อจะนุ่มนุ่มทั้งอันเลยด้านนอกไม่มีไม่ได้กรอบก่อนนะ ความคืนตัวประมาณนี้ยี่สิบบาทเคี้ยวไปสักพักมันจะมีความหวานอ่อนๆนี่ก็คือจบทริปหัวหินแล้วนะครับเรากำลังจะกลับกรุงเทพเราปิดคลิปกันที่นี่เลยนะครับที่ร้านขนมปังฝรั่งเศส
กินตัวแตกมาก
อาหารร้านเมื่อกี้ค่ะปูแน่นมากกุ้งแน่นเวอร์
ต้องบอกว่าหัวหินเป็นที่ที่แบบอาหารอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่
สดมากจริงๆค่ะ
ราคาสูงแต่ของทุกอย่างคือสมราคา
เซอร์ไพรส์ตลอดทุกร้านอาหารคือปริมาณอาหารที่ให้มาคือเราเห็นในรูปกับราคาเรามัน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 โอเคนะเราพอที่จะจ่ายได้แต่พออาหารมามันเกินสิ่งที่เราคิดเอาไว้ทุกร้านเลย
ก็ลองดูก็ได้ครับถ้าใครอยากมาเป็นทริปสั้นๆเนี่ยลองมาแบบนี้ก็ได้ที่พักที่เราพักเนี่ยก็คือถือว่าประทับใจมากๆนะครับแต่พื้นที่อาจจะน้อยไปนิดนึงถ้าสมมุติจะมาตั้งเตาปิ้งกินอะไรกันเองแต่แต่มีที่อยู่นะครับแต่ว่าคือถ้า
มีครัวให้นะ
รองรับได้ยี่สิบคนเรามายี่สิบคนแล้วยังเหลือห้องสองห้องที่ไม่ได้มีคนเข้าพักดังนั้นเนี่ยสบายมากๆราคาผมจำไม่ได้นะครับไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์ก็ลองติดต่อดูได้ไป search อินเทอร์เน็ตดูนะครับชื่อบ้าน
เฮดร็อก
เฮดล็อกหัวหินนะครับ แล้วก็อยู่ในแหล่งที่ใกล้ร้านอาหารทะเลหลายๆร้านสามารถเดินไปร้านที่โอเคโอเคได้เยอะมากเลย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็จบที่หัวหินแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวสนุกๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นที่น่านนะครับอ่าคลิป vlog หน้าจะเป็นเราจะไปน่านกันนะครับ
พบกับพวกเราเช่นเคย
ใช่จะมีเซอร์ไพรส์นะครับ เป็นงานแต่งของพี่ท่านหนึ่งอ่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไว้นะครับ เราจะมี vlog สถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้บ้างเวลาเราไป แล้วก็จะเป็นร้านอาหารดีๆนะครับ ให้อ่ะคุณหมอกับคุณแพรวฝากช่องหน่อยครับ
ก็ขอฝากช่อง laitang นี้นะครับ ไว้ใน
อ้อมอกอ้อมใจ
ของทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
กด กันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย